พาไปเลย ตอนนี้
นายพรชัย
สภาอุตสาหกรรมจังหวัดยโสธรท่านหัวหน้าส่วนราชการ ประจำจังหวัด ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็
ทุกท่าน ภาคเอกชน เกษตรที่เลี้ยงเกษตรกร
รอบที่หนึ่งนี้นะคะ ก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าแล้วก็ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ
การเปิดตัวโครงการแล้วก็เปิดให้ทุกท่านได้ลงขันกันแบบนี้ทั้งสามท่านร่วมลงขันประเดิมเลยค่ะ
บันทึกภาพได้เลยนะคะ ยิ้มได้นะคะยิ้มได้
มันสิว่าตายบ่หือ เห็นไหมเหล็กไหมนี่
พอแถวนี้เสร็จขอเป็นแจกต้นใหญ่นะคะแถวพอแถวที่3ไปเป็นต้นใหญ่เขาจะ5ค่ะ
แปลงนี้ผสมกันเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะยังไงก็ได้มาซ่อม
ตามอีกทีหนึ่งครับ